เรียกว่าทำเอาแฟนคลับช็อกไม่น้อยต่างอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อทางด้านนักร้องหนุ่มจากเวทีดัง เอกสุทธิเทพ หรือเอกเดอะวอยซ์ได้ออกมายอมรับว่าได้นอกใจภรรยาทำให้ครอบครัวต้องพัง โดยโพสต์ข้อความว่าโพสต์นี้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะบอกจุดเริ่มต้นของปัญหา มันมาจากผมเองจริงๆครับ ผมนอกใจภรรยา นิสัยมากๆ ไม่มั่นคงของผมมันได้สร้างปัญหาความสัมพันธ์ที่มีกับภรรยา และอีกคนที่ผมเก็บซ่อนไว้จนเลยเถิดมาถึงทุกวันนี้ ไม่มีคำแก้ตัวใดๆ ผมขอน้อมรับผิด และยอมรับผลทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำโง่ๆของผม ถึงแม้ตอนนี้ผมไม่เหลือราคาที่พูดให้ใครเชื่อแล้วก็ตาม แต่ผมอยากรักษาครอบครัว และภรรยาของผมไว้ด้วยทุกๆอย่างที่ผมสามารถจะแลกได้ ขอโทษทุกท่านที่ผมได้ทำลายความเชื่อใจจนหมดสิ้น ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังครับ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอาทิทุกปัญหามีทางออกครับพี่เอก น้องเอาใจช่วยครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ส่งกำลังใจให้ภรรยาของพี่เอกนะคะ ไม่มีใครควรถูกนอกใจค่ะ แต่เกิดขึ้นแล้วขอให้ความรักจากคนรอบกาย โอบกอดภรรยาของพี่เอกให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งนะคะ และขอส่งพลังให้พี่เอกแก้ไขทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะ ให้กำลังใจครับ ค่อยๆแก้ปัญหาครับ และอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ